สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้ช่างเล็กจะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีทำนี่เลยครับข้างธรณีประตู มันร้าวมันแตกแล้วน้ำหยดลงไปข้างล่างอันนี้คือชั้น2นะครับ นี่ครับ หลังคาบ้านข้างรอบข้างๆ อันนี้เวลา ฝนตกมา น้ำไหลลงไปนี่ ทะลุไปข้างล่างได้ เดี๋ยววันนี้ช่างเล็กจะเทปูนสูตรพิเศษ ผสมน้ำยากันซึมลงไป กันมันซึมไปข้างล่างกันมันน้ำมันไหลลงไปข้างล่าง ตรงนี้ครับ นี่เลยปูนผสมทราย ปูนผสมทราย อย่าซื้อปูนสำเร็จนะครับท่านผู้ชมให้เอาปูนแดงเทพื้นนะแล้วก็ผสมกับทราย ทรายหยาบหรือทรายละเอียดก็ได้ แล้วก็คนให้เข้ากัน หรือว่า บนดาดฟ้าหรือบนหลังคารั่วก็สามารถทำได้ครับ คนให้เข้ากันแบบนี้เลยให้มันเป็นเนื้อปูนเลยอย่าให้มันเห็นทราย นี่ครับ แล้วเราก็จะ ไปแงะไปแซะตรงนี้ออก นี่ มันเป็นรูลงไปครับท่านผู้ชม ทะลุข้างล่างเลย นี่ครับ ต่อไปก็จะเอาน้ำพรมแล้วก็เทปูนเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชมเตรียมมาถังใหม่แล้ว เตรียมปูนมาถังใหม่ผสมใส่ทรายด้วย นี่เลย คนให้เข้ากัน แล้วก็อย่าลืม น้ำยากันซึม กันแตกร้าว ยิ่งนานยิ่งทนยิ่งแข็ง ยิ่งหลายปียิ่งแข็งครับ คนปูนกับทรายเข้ากัน ปูนต้องเป็นปูนเท เอาเป็นปูนสำเร็จไม่ได้นะครับ ผสมคนจนมันมองไม่เห็นเม็ดทรายก็ใช้ได้ครับ คนไปเรื่อยๆครับ ก็ใส่น้ำเข้าไป ตามด้วยน้ำยา ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย นี่เลย เอาให้เหลวๆไปเลยครับท่านผู้ชมอย่าให้มันเหนียวนะให้มันเหลวๆไปเลย แล้วก็จะเหลวมากนะครับ นี่เลยแบบนี้เลย ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ทั้งพี่ๆเพื่อนๆน้องๆลุงป้าน้าอาทั้งอยู่ในประเทศและ ต่างประเทศครับ ที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจโดยตลอดมา ไม่ได้ขาดสาย หลั่งไหลมาเป็นสายน้ำเลยครับ ขอบคุณมากๆเลย นี่เลย นี่เลย พรมน้ำเข้าไป เตรียมตัวเทแล้ว พรมน้ำเข้าไป ใส่เข้าไปเลย รับรองอยู่ แน่นอน มีเสียงเครื่องบินด้วยท่านผู้ชม นี่ช่างเล็กให้ดูทุกขั้นตอนนะครับไม่ยอมตัดออกเลยครับ นี่เลย รับรองไม่รั่วครับท่านผู้ชม ทำแบบนี้เลยนะ เสร็จสำเร็จเสร็จงาน ทีนี้ก็จะปล่อยให้มันแห้ง แล้วก็มาปาดอีกครั้งหนึ่งก็จบงานแล้วครับ แค่นี้เองง่ายมากเลยครับท่านผู้ชมนี่ ตรงธรณีประตูนะครับ บ้านใครถ้ามีรอยร้าวรอยแตกแบบนี้ก็ทำได้เลยครับ นี่ครับ สามารถกันน้ำไหลลงไปข้างล่างได้อย่างแน่นอน 100% ครับ เสร็จงานแล้วครับ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ